มาจ้าวันนี้เด็กบ้านหินตามสัญญาเลยค่ะ EP นี้นะคะ พามาทัวร์สุขาไฮเทคจ้า บอกเลยว่าไฮเทคจริงนะคะ ที่วัดหลวงพ่อโตบางพลีใหญ่นั่นเองนะคะ ก่อนจะไปถึงห้องน้ำค่ะเบนหลงไหลตรงนี้ค่ะมุมนี้เลยนะคะ มันให้บรรยากาศเหมือนบ้านเก่าๆบ้านสมัยเก่าอะไรแบบนี้ใฝ่ฝันเลยนะคะ วันหนึ่งถ้าเกิดว่า เมื่อถึงเวลาที่เบนมีบ้านอะไรอย่างเงี้ยอยากจะทำมุมแบบนี้ไว้นั่งชิลๆนั่งลมเย็นๆหรือจิบชากาแฟอะไรประมาณนี้เนาะมันให้บรรยากาศที่แบบว่ารู้สึกร่มรื่นอบอุ่นเป็นบรรยากาศบ้านเก่าๆอะไรประมาณนี้นะคะ นี่เลยฝากรองเท้าก่อนเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปห้องน้ำไฮเทคนะคะ เพราะว่ามันเป็นเชื่อมต่อกันนะคะ สามารถถือรองเท้ารับจากจุดโน้นแล้วก็เดินมาวางรองเท้าไว้ที่จุดนี้ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามบอกไว้ก่อนค่ะโอ๊ยพ่อบ้านเราสงสัยจะนะคะ สงสัยจะเหมือนน้องหมา มาแล้วจะต้องแบบทิ้งร่องรอยสัญลักษณ์ไว้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่บอกไว้ก่อนเบนไม่ได้ปวดหนักปวดเบาอะไรแต่มาทุกครั้งนะคะ ก็จะแวะมานะคะ มารับแอร์เย็นๆ มาชื่นชมมาถ่ายรูปอะไรประมาณนี้ ส่วนโซนด้านนอกโอ้ยพี่หมื่นกับอเจ้านะคะ <laughs> พี่หมื่นอเจ้านะคะ ข้างนอกนี้เบนไม่ได้มานานแล้ว แต่ก่อนมันไม่มีนะคะ เดี๋ยวนี้เขาก็จัดมุมข้างนอกไว้ให้เราได้เซลฟี่ถ่ายรูปเช็คอินกันเนาะนี่เลยจ้าห้องน้ำไฮเทคของเราหรือว่าสุขาไฮเทคนั่นเองนะคะ หรูหราหมาเห่าไหมคะนี่แค่ด้านหน้านะคะหรูหราหมาเห่ามากเลยนะคะ บอกไว้ก่อนค่ะ ผู้หญิงผู้ชายรวมกันเลยนะคะ แค่เขาจะแยกโซนไปเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ ว้าวแอร์ปะทะหน้าเย็นฉ่ำมากเลยค่ะ นี่เพื่อนๆพี่ๆที่มาทำบุญนะคะ ก็แวะมาเข้าห้องน้ำบางคนก็แวะมาเช็คอินถ่ายรูปมานั่งเล่นนะ รับแอร์เย็นๆก่อนกลับนั่นเองนะคะ นี่ค่ะอย่างที่บอกนะคะ โซนนู้นจะเป็นของคุณผู้ชายนะคะ ที่เด็กบ้านหินของเรากำลังล้างมืออยู่นั่นเองนะคะ มาเร็วก็ต้องทดลองใช้บริการทุกอย่าง ถึงจะเรียกว่ามาถึงนางบอกนะคะเนาะสวยงามค่ะดูสิคะกระจกเขาก็แบบว่าประดับประดาเป็นแกะสลัก กัดกระจกเนาะนะมีล้างมืออะไรประมาณนี้นะคะ โซนนี้จะเป็นของคุณผู้ชายเขาค่ะอ่างล้างมือตรงนี้ก็จะเป็นโซนของคุณผู้ชายเขาห้องน้ำโซนขวามือก็จะเป็นโซนของฝั่งคุณผู้ชายนั่นเองนะคะ ส่วนฝั่งของคุณผู้หญิงก็โน่นเลยค่ะเห็นไหมคะมันจะอยู่ในสถานที่เดียวกันแต่เขาจะแยกโซนนะคะพี่ๆก็มานั่งรับแอร์เย็นๆนะคะ บรรยากาศสวยงามดอกไม้เห็นไหมคะโอ้ยหรูหราหมาเห่าบอกเลยนะคะ นี่เลยนะคะ นี่โซนผู้หญิงค่ะอ่างล้างมืออ่างล้างหน้าของคุณผู้หญิงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเบนจะพาเข้าไปดูในห้องน้ำนะคะเขาแบบได้ชื่อว่าเป็นสุขาไฮเทคเขาไฮเทคแค่ไหนอะไรประมาณนี้เนาะคือถ้าเทียบกันแล้วเบนว่าแค่นี้มันก็สุดหรูแล้วค่ะสำหรับห้องน้ำวัดนะเนาะนะเพราะว่าส่วนใหญ่ห้องน้ำแบบนี้เราก็จะเห็นตามห้างหรือตามโรงแรมต่างๆนะคะ แต่วัดมันก็จะไม่ค่อยเห็นอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่ามันก็จะเริ่มมีเยอะแล้วนะคะ แต่ ที่วัดนี้เหมือนจะเป็นต้นแบบแรกๆอะไรประมาณนี้ที่ทำห้องน้ำไฮเทคนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะสะอาดสะอ้านไม่มีกลิ่นเลยนะคะ นี่เขาก็จะมีวิธีการใช้นะคะ ก็แค่เอามือเราไปสัมผัสนะคะ อย่างที่บอกวันนี้เบนไม่ได้ปวดหนักปวดเบาอะไรหรอกค่ะ มารีวิวเฉยๆนะคะ นี่เลยเราแค่เอามือเราไปสัมผัสให้เซ็นเซอร์มันจะตรวจจับนะคะ อุณหภูมิร่างกายของเรา แล้วมันก็จะปล่อยน้ำออกมานั่นเองนะคะ นี่มีพัดลมให้ด้วยนะคะ มีเย็นแอร์ไหมเย็นค่ะ แต่ว่าถ้าใครปวดหนักนั่งนานๆอาจจะแบบปิดประตูแล้วแอร์มันเข้าไม่ถึงอะไรประมาณนี้เขาก็เลยมีพัดลมให้ทุกห้องเลยนะคะ พอเบนเปิดประตูออกมานะคะ เห็นพ่อบ้านหรือว่าเด็กบ้านหินของเรากำลังเซลฟี่อยู่ค่ะ นี่ดูสิคะหามุมกับดอกไม้สวยๆทำหน้าทำตาซะด้วยนะคะ หันมาเจอเบนยิ้มเขินๆอายๆนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเด็กบ้านหินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ